สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันเป็นคลิปที่2ของวันพฤหัสนะคะ คลิปแรกเราก็มายกกระโปรงนะคะกระโปรงหัวรูดนะคะ แล้วก็กางเกงนะคะ มาลดราคาให้พ่อแม่พี่น้องในช่วงเทศกาลจะออกพรรษานะคะ และวันนี้เราก็จะมาลดราคาเซลล์ให้สินค้าเราได้สินค้าระบายเร็วๆมากนะคะ ไม่ได้กำไรก็ไม่เป็นไรแต่ขอได้ต้นทุนมาคืนแม่กี่โทนะคะ เพื่อค่าช่างค่าตัดนะคะ เราก็มาลดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้ผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ ตัดสวยงามหรูจากตัวละ 1,900 บาทนะคะ วันนี้เราจะมาลดโปรให้ท่านเพียงตัวละ 1,200 และ 1,000 บาทนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องดูดีๆ สินค้านะคะ สวยที่สุดงามที่สุดเนื้อผ้าดี แต่เรามาจัดโปรเฉยๆจัดโปรเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านได้มีเงินทำเยอะๆ แล้วร้านเราก็จะระบายสินค้าเร็วๆนะคะ วันนี้วรดามายกให้นะคะ แล้วก็ผ้าอย่างนี้วรดามีขายนะคะ เป็นผ้าพันคอลายหมีนะคะ สวยอันนี้ลายผีเสื้อนะคะ สวยงามลายหูกระต่ายนะคะ ผืนนี้ 390 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะ แล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่จองผ้าตัวนี้ไว้หลายวันแล้วนะคะ ถ้าหากท่านไม่ตอบรับเดี๋ยวเราเอาออกขายได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาออกขายได้นะคะ เพราะเราซื่อสัตย์กับการที่เราจะเก็บสินค้าไว้ให้ แต่ถ้าท่านไม่ตรงต่อเวลาเราก็จะขอเอาออกขายนะคะ และวันนี้เราจะมายกกระโปรงนะคะ สปายนะคะ สปายซิปนะคะ อัดกาวอย่างดีนะคะ ตัวนี้ผ้าสี่ตะกอนะคะ เฉพาะผ้าผืนเดียวนี้800 บาทแล้วนะคะ ค่าตัดตัวละ600นะคะ ค่าตัดตัวละ600นะคะ เราก็จะมาจัดโปรให้ท่านนะคะ เป็น 1,400 บาท เฉพาะต้นทุนนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะเอว 35 นะคะ อันนี้ยาวสุดผ้านะคะต่อรอบใหม่นะคะ จะยกให้ท่านดูดีๆนะคะ สวยนะคะ อันนี้เอว35 นะคะวรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียง 1,200 บาทนะคะ ผ้าลายลูกแก้วอย่างดีผ้าสี่ตะกอเลยนะคะ จัดโปร 1,200 บาทเอว35 นะคะเอว35 ท่านไม่ต้องไปตัดนะคะ สินค้าสวยพร้อมใส่นะคะ ใส่ช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะ เดี๋ยวก็บุญงานกฐินแล้วนะคะ ใส่ง่ายๆนะคะ ไปใส่กับเสื้อขาวเสื้อครีมนะคะ เสื้อขาวเสื้อครีมเสื้อโอรสได้นะคะ สวยแท้แน่นอนเอว35 นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เราจัดโปรให้เพียง 1,200 บาทนะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะสินค้าของเราขาดตัวนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ ตัวนี้เอว35 เช่นกันนะคะ ลายหมีใหญ่สวยงามนะคะ ปกติผ้าผืนนี้ผืนเดียว800 บาทนะคะ ค่าตัดอีกตัวละ600แต่เรามาเอาทั้งแค่ค่าช่างและค่า อันนี้นะคะ เพียง 1,200 บาทนะคะ จัดโปรให้นะคะ อันนี้เอว35 เช่นกันนะคะ number 2 number 2นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ เป็นสปายซิปข้างนะคะ ซับกาวอย่างดีนะคะ สปายซิปข้างซับกาวอย่างดีสินค้าของเราตรงหน้าปกสินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคเนาะสินค้าของเราดีสินค้าของเรามาตรฐานนะคะ มาตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลายหมี่ใหญ่งามมากนะคะ หนาตึ๊ดเลยนะคะ จัดโปรนะคะ 1,200 บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเอาเลยนะคะ รีบรับเลยนะคะ รีบรับเลยหมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าราคานี้นะคะ จากราคาตัวละ 1,800 นะคะ อันนี้เราจัดโปรเพียง 1,200 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ number 3นะคะ number 3นะคะ สปายนะคะ สปายใส่ซิปข้างซับกาวอย่างดี อัดกาวอย่างดีนะคะเขาเรียกว่าอัดกาวอย่างดีนะคะเอว34 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ 1,200 บาทเท่านั้น วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านสุดๆงามๆเลยนะคะ ใส่สบายสบายนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมานะ ต่อมาตัวนี้ก็เอว34 เช่นกันเห็นไหมคะ ลายต้นสนงามมากนะคะ ลายต้นสนนะคะ สวยแท้แน่นอน ลายต้นสนสวยผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะเอว34 เราก็ขอจัดโปรให้ท่าน 1,200 บาทเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ อันนี้เอว34 นะคะนี่งามมากติดเบอร์ไว้ทุกอันนะคะ สวยค่ะลายต้นสนเนื้อดีค่ะคามแท้เลยนะคะคามแท้เนื้อแน่นนะคะ พิเศษนะคะ 1,200 บาทเท่านั้น ต่อมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ลายต้นฉัตรนะคะ ลายช่อพระธาตุเห็นไหมคะ สวยค่ะ อันนี้เอวเท่าไหร่นะ33นะคะ เอวใหญ่กว่าวรดาเบอร์1วรดาใส่31 32นะคะ อันนี้สวยค่ะ เราจัดโปรให้ท่านเช่นกัน 1,200 บาทนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number 5นะคะ number 5สินค้าของเรามีแท้แน่นอนหากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักเข้ามาเลยนะคะทักทายกันเข้ามาเลยสินค้าของเรามีขายแน่นอนมีตรงหน้าปกนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายพร้อมที่จะส่งถึงหน้าบ้านท่านนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เอว32นะคะ เอวตัวนี้เท่ากับวรดาใส่เอวนี้นะคะ คือวรดาใส่เอว32วรดาเคยสวมดูแล้วนะคะ ตัวนี้สวยงามใส่สบาย เราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ 1,200 บาท ใส่สบายสบายสวยงามนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ เนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นใส่ดีนะคะ ตัวนี้ลายงามใส่กับ เสื้อลายไหนก็ได้นะคะ เป็นอย่างนี้ใส่กับเสื้อลายไหนก็ได้ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกัน 1,200 บาท number 6นะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปฝากไปต้อนคุณแม่คุณยายก็รับไปเลยนะคะ ใส่ช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะ เดี๋ยวเดือนนี้นะคะ 23ถึง29 หากท่านใดอยากมาเที่ยวสกลนครก็เชิญนะคะ อยากแวะร้านวรดาก็โทรหาจากเบอร์โทรลอยไว้ด้านบนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เที่ยวงานแห่ปราสาทผึ้งและงานแข่งเรือเริ่มจากวันที่ 23 นะคะ ถึงวันที่ 29 นะคะ อันนี้จะเป็นเอว30แต่อันนี้เป็นสปายเปิดนะคะเรียกว่าสปายเกาะเนาะสปายเกาะนี่จะออกมาแบบนี้นะคะสปายเกาะแบบนี้นะคะเรียกว่าสปายเกาะอัดกาวเหมือนกันนะคะเอว30นะคะตัวนี้เอว30เนาะ เอว30เป็นลายลูกแก้วอย่างดีนะคะผ้าเนื้อหนาเลยนะคะเราก็จัดโปรเหมือนกัน 1,200 บาทนะคะวันนี้เราจัดโปรทุกอย่างเลยนะคะจัดโปรสวยสุดๆเลยนะคะจัดคลิปสุดๆเลยนะคะจัดสวยจัดสุดๆเลยนะคะตามคลิปเลยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะพิเศษเลยนะคะเอว30นะคะอันนี้เป็นสปายเปิด ต่อมาอีกนะคะตัวนี้เอว30เหมือนกันแต่อันนี้เป็นสปายซิปนะคะ เป็นสปายซิปนะคะเอว30นะคะสปายซิปมาอย่างนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนื้อแน่นเนื้อดีผ้างามนะคะเอว30เราจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ 1,200 บาทหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากเอาไปใส่ด่วนๆนะคะเราท่านไม่ต้องไปตัดนะคะท่านตัดตัวหนึ่งก็600 บาทวรดารับตัดเช่นกันนะคะตัวละ600 บาทนะคะอันนี้เราจัดโปรทั้งชุดเลย 1,200 บาทนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะตัวนี้เอว28นะคะ เอว28นะคะเอวเล็กนะคะหากท่านต้องการคนเล็กเอวเล็กนะคะใส่สบาย28รับไปเลยนะคะสวยงามลายเล็กด้วยใส่ดีก็เราจัดโปรให้เหมือนกันนะคะ 1,200 บาทจากตัวละ 1,800 นะคะเราจัดโปรให้ 1,200 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะ นะคะอันนี้เป็นผ้าครามอันนี้เป็นผ้าครามเนื้อละเอียดเนื้อบางนะคะเนื้อเล็กนะคะ ขอเรียนท่านตรงเลยว่าผ้าตัวนี้จะเนื้อไม่หนาเท่าสีตะกอนะคะแต่เราจัดโปรเพียง 1,000 บาทนะคะเอว32นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะตัวนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ 1,000 บาท number 11นะคะเอว32นะคะสินค้าเนื้อผ้าคนละอย่างนะคะจัดโปร 1,000 เอว31นะคะเอว31ใส่ได้ถึง32ทรง A หน้าย้วยหลังอันนี้ทรงนางเอกนะคะใส่งามใส่สบายใส่ดีกว่าที่เป็นหางปลาเพราะหางปลาท่านจะเดินยากแต่อันนี้เดินไม่ยากค่ะกว้างนะคะ เอวจริงๆ31แต่ใส่ได้ถึง32นะคะพอตัดเลยอันนี้เราก็จัดโปร 1,000 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นวันนี้เราจัดโปรนะคะ 1,000 บาทหมดแล้วหมดเลยนะคะสินค้าจัดโปรหมดแล้วหมดเลย 1,000 บาทนะคะอย่างดีไม่ใช่ผ้าแต้มนะคะเป็นผ้าสวยงามแต่เอวเล็กเนาะ เอวเล็กอันนี้เอว28นะคะ อันนี้ตัดมาขายนะคะตัวละ1,000 กว่าแต่เรามาจัดโปรนะคะ500 บาทนะคะอันนี้เอว28ไม่เต็มนะคะ27นะคะตัวนี้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เอวเต็มนะคะ เอว30นะคะ ใส่สบายงามงานละเอียดนะคะ ผ้าดีเลยนะคะ ตัวนี้ผ้าดีเรามาจัดโปรตัวละ500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ตัวราคาของเราตรงหน้าปกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะไม่ตรงหน้าปก หรือหากท่านใดรับสินค้าช้าก็โทรมาทักมานะคะวรดาจะติดตามให้นะคะ ในคลิปที่2นี้เราก็มีผ้าซิ่นสวยๆงามๆและจัดโปรให้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ แล้วก็โทรหาวรดาจากเบอร์โทรนะคะ หากท่านไม่มีไลน์ก็ add ไลน์จากเบอร์โทร หากท่านมีไลน์แล้วก็ทักทายกันขึ้นมาเลยนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เทศกาลช่วงวันเกิดเดือนเกิดของวรดาก็ผ่านไปแล้ว วรดาก็ของแถมก็สั่งมาก็หมดแล้วนะคะ แล้วโอกาสหน้าวรดาจะแถมให้แต่วรดาก็ลดให้ท่านอยู่แล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ